เห็นไหมฮะพระยอดนิยมของวงการ ผมบอกให้ด้วยว่าแท้ดูยังไง แล้วถ้าคุณจะเก็บพระเก็บให้ได้พระยอดนิยม ความต้องการนะคนเข้าสู่วงการก็อยากจะได้ขุนแผนที่เป็นเบอร์หนึ่งของวงการ แต่ของสร้างเพิ่มไม่ได้ ผมเชื่อนะถ้าคนที่คุย เป็นคนรู้เรื่องพระเครื่องนะเขาจะพิมพ์ออกมานะฮะ ให้ ทุกคนได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ พระองค์นี้ได้อย่างเสด็จเสดา นี่ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
มาที่สองหมื่นสามพันบาทครับราคาออนไลน์
ผมบอกเลยนะพระบ้านกลางอ่ะคือพระที่คนเก็บเก็บจนท้อ เก็บเมื่อไหร่ก็โดนเก๊ เก็บให้ได้พระยอดนิยมเนี่ย แล้วแท้เนี่ย เข้าสังคมก็คุยกับเขารู้เรื่อง เวลาคล้องคออุ่นใจไหมโอ
ใช่ครับ
อุ่นใจ แล้วเก็บเนี่ย พระแบบนี้ถ้าแท้นะแขวนไปไหนมีแต่คนขอส่องไม่ต้องไปง้อขายหรอกมีแต่คนง้อซื้อ ผมจะบอกให้ คนไม่เคยเห็นพระขุนแผนแท้เลยอ่ะพอมาเจอองค์เนี้ยจะบอกว่าอ๋อแท้มันเป็นอย่างนี้นี่เองที่เจอมาเจอแต่ ถูกไหม เจอแต่ที่ไม่เก่า นั่นแหละครับ
โอเค
โอ้พี่โกน้อยนี่เก็บให้ได้แบบนี้
ใส่
เก็บให้ได้แท้แบบนี้
โชว์พุทธคุณก็พุทธคุณที่ใช้ได้ใส่
แล้วพระแบบเนี้ย เก็บแล้วเป็นเขาเรียกเป็นหัวแถวเพราะได้เก็บยอดนิยมและแท้ เนี่ยฮะ
รอปิดนางพญาครับพี่สุพจน์อ่า นี่ดู
ไอ้เจ้าโอมไปขัดมันล้างด้วยนี่ล้างด้วยสเตคีน เอาลอนสันลงได้ไหมอยากเห็นเนื้อเดิม ก็ได้
อ่า
อยากเห็นเนื้อเดิมจัดให้หน่อย
ความชื้นออก โอ้โห คุณแผนมงคลกลางแบ่งคุณแผนก่อนครับอาจารย์ได้ครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปอย่างอื่นกันละหยิบมาให้ดูก่อน คือเวลาคุณดูพระ ราคาแพงๆ แชร์พระยิ่งแพงยิ่งดูง่ายนะ
ถูกต้อง
เพราะพระแพงส่วนมากเป็นพระเก่า
ใช่ครับ
พระยิ่งแพงยิ่งดูง่าย ที่ผมเปรียบเทียบอยู่ตรงหน้าเนี่ย คือเนื้อดิน ห้าร้อยปีขึ้น กับเนื้อดิน ประมาณเจ็ดสิบปีมันต่างกันไหม หรือให้เนื้อดินร้อยปีเลยเอา ต่างกันไหม
ชัดเจนด้วย
แยกได้ไหม ห้าร้อยปีร้อยกว่าปี เจ็ดสิบปี
โอ้โห
ห้าร้อยปี ร้อยกว่าปีเจ็ดสิบปีเข้าใจง่ายไหม
เป็นไง
ถ้าอย่างนี้เอาเข้าไปจะเข้าสู่โซนไหน นี่ไง เห็นไหม
โอ้โห
ถ้าจะเอาอ่า ไอมิสมิสเตอร์แชร์ใครอยู่แถวนี้บ้างเนี่ย
เอาเลยพี่
แป๊บหนึ่ง
อยากได้อะไร พี่อยากได้อะไร
อยากได้ต้องหาต้องหาแป๊บหนึ่งก่อน
อะไรอ่ะ คร่าวๆพูดให้ฟังหน่อยได้ไหม
เป็น
วันนะต่างกันชัดเจน
อ่านี่นี่หยิบตรงนี้หน่อยอย่างนี้อ่าใช่แล้วมา อ่ะไปขอบคุณมาก นี่อย่างนี้ เข้าร้อยกว่าปีได้ไหม เห็นไหม
อืม
แต่แต่จะถึงห้าร้อยปีไหม เข้าตรงนี้อันนี้เข้าตรงนี้เห็นไหมพี่ แต่จะไปถึงห้าร้อยปีได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
แต่พอเป็นนางพญาห้าร้อยปีเป็นไง ถ้าคุณใช้ความเก่าในการดูพระคุณไม่ต้องไปจำพิมพ์อะไรเลย พระเก่าแล้วแท้อัตโนมัติ ไอ้คนบอกความเก่าทำได้มันบ้า ถูกป่ะแสดงมันดูพระไม่เป็นไม่รู้ว่าเก่าจริงๆเป็นยังไงถูกไหม
ใช่
แต่ไอ้คนบอกเก๊เก่าทำได้อะคือไม่รู้คือดูไม่เป็นนะไม่รู้ว่าเก่าจริงมันเป็นยังไงเนี่ยเท่ากันไหม
อ่าเท่ากันเทียบอายุเนื้อดินถึงบางอ้อแท้ตาเป้าเลยครับสององค์นี้
ใช่
วันนะแตกต่างกันแบบชัดเจน
ดังนั้น บ้านกลางแท้นางพญา ถ้าเก่าเหมือนกันก็แท้
ใช่
คุณแบนบ้านกลางองค์นี้น่าจะเป็นองค์สุดท้าย ของบ้านเราหรือเปล่า ครับโอ
มีองค์หักครึ่งอยู่องค์
อ๋อหักครึ่งขายไม่ได้ไหมเป็นองค์ครู
แบ่งด้วยนะครับอาจารย์คุณแผนบ้านกลางอืม โอ้โห แล้วใครบอกดูที่พิมพ์พระโอ้โห
พิมพ์มันก็ดูได้แต่มันต้องรวบคู่ความเก่าไง
ใช่ถูกต้อง
ใช่
ถ้าพิมพ์ถูกความเก่าใช่ก็คือสบายใจ
อ่า
ถ้าพิมพ์ถูกความเก่าไม่ใช่มันก็คือทำทีหลัง
ใช่
นะถ้าเก่าพิมพ์ไม่ถูกมันก็ยังแท้อีกพิมพ์นึงไง
อืม โอ้โห
นี่เอ้าไหนคุยกับผมหน่อยสิ
สมเด็จพ่อกวยกุต้นพิกุลที่แกะจาก สมเด็จงาแกะตามรอยพ่อเดิมซึ่งเป็นอาจารย์ท่านครับพี่สอนจรยุทธ์อ่า บ้านกลางองค์นี้พิมพ์มงคลกลางครับอ่า
แท้ไหม แท้ไหม
แท้
โอเค ค่านิยม โหแต่สวยนะ อย่างนี้ นะเก็บอะไรเล่า เนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ จะมีความสุขเท่าได้เก็บขุนแผน นะเบอร์หนึ่งเมืองไทย
พิมพ์ทรงพลเป็นล้านครับบ้านกลางอ่า โอ้โห มงคลกลางครบครบหลักแสนอ่า ประมูลได้แล้วครับอาจารย์โอ้โห
สองนาที
สองนาทีครับรายการนี้
เห็นไหมฮะพระยอดนิยมของวงการ ผมบอกให้ด้วยว่าแท้ดูยังไง แล้วถ้าคุณจะเก็บพระเก็บให้ได้พระยอดนิยม ความต้องการนะคนเข้าสู่วงการก็อยากจะได้ขุนแผนที่เป็นเบอร์หนึ่งของวงการ แต่ของสร้างเพิ่มไม่ได้ ผมเชื่อนะถ้าคนที่คุย เป็นคนรู้เรื่องพระเครื่องนะเขาจะพิมพ์ออกมานะฮะ ให้ ทุกคนได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ พระองค์นี้ได้อย่างเสด็จเสดา นี่ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
มาที่สองหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย
ผมบอกเลยนะพระบ้านกลางอ่ะคือพระที่คนเก็บเก็บจนท้อ เก็บเมื่อไหร่ก็โดนเก๊ เก็บให้ได้พระยอดนิยมเนี่ย แล้วแท้เนี่ย เข้าสังคมก็คุยกับเขารู้เรื่อง เวลาคล้องคออุ่นใจไหมโอ
สนใจครับ
อุ่นใจ แล้วเก็บเนี่ย พระแบบนี้ถ้าแท้นะแขวนไปไหนมีแต่คนขอส่องไม่ต้องไปง้อขายหรอกมีแต่คนง้อซื้อ ผมจะบอกให้ คนไม่เคยเห็นพระขุนแผนแท้เลยอ่ะพอมาเจอองค์เนี้ยจะบอกว่าอ๋อแท้มันเป็นอย่างนี้นี่เองที่เจอมาเจอแต่ ถูกไหม เจอแต่ที่ไม่เก่า นั่นแหละครับ
โอเค
โอ้พี่โกน้อยนี่เก็บให้ได้แบบนี้
ใส่
เก็บให้ได้แท้แบบนี้
ชูพุทธคุณก็พุทธคุณก็ใช้ได้ใส่
แล้วพระแบบเนี้ย เก็บแล้วเป็นเขาเรียกเป็นหัวแถวพอได้เก็บยอดนิยมและแท้ เนี่ยฮะ
รอปิดนางพญาครับพี่สุพจน์อ่า